สวัสดีครับ ก็วันนี้นะครับมาแกะกล่องอุปกรณ์นะครับที่ใช้กับมือถืออีกหนึ่งตัวนะครับที่ ผมซื้อมาใช้งานนะครับ นั่นก็คือ ตัวของ พัดลมนะครับ เวลาบางทีผมใช้มือถือไลฟ์สดลงเพจเนี่ยเวลามีกิจกรรมนะครับ มันชอบร้อน พอมันร้อนเนี่ยมันจะทำให้เวลาไลฟ์เนี่ยมันกระตุกนะครับ บางทีหาสัญญาณอินเทอร์เน็ตไม่เจอนะครับ ซึ่งผมมีโปรเจกต์นะครับที่จะไลฟ์สดกิจกรรม ชักพระในอำเภอนะครับ ก็เลยลองสั่งมาดูนะครับ ตัวนี้ เป็นพัดลมนะครับทำความเย็น นี่อันนี้เขาก็ใส่กล่องมานะครับ เรามาดูกันว่าในกล่องเนี่ยเขา ให้อะไรมาบ้างนะครับ ในตัวพัดลมทำความเย็นตัวนี้นะครับ นี่ลองแกะดูนะครับ นี่ผมแกะออกมาเขาใส่บับเบิ้ลมาอย่างดีเลยนะครับ นี่ เป็นกล่องพลาสติกด้วยนะครับ นี่เขาแบบนี้ เป็นกล่องพลาสติกอย่างดีเลยนะครับ นี่เป็นแบบนี้ นะครับเดี๋ยวเราลองไปดูนะครับ อันนี้เขามีพลาสติกมาให้ นี่นะครับ นี่เราลองแกะดู นี่ปุ๊บ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็น อันนี้เป็นอะไรเอ่ย เป็นคล้ายๆของรับที่รับนั่นนะครับ เดี๋ยวเรามาดูตัวพระเอก อันดับแรกเลยนะครับเขาก็จะมีตัวนี้ USB A นะครับไป Type C 1 อันมาให้ ต่อมานะครับ อันนี้ ก็จะเป็นตัวของพัดลมนะครับที่ใช้งาน แล้วก็ที่ผมสั่งตัวนี้มานะครับ ข้อดีของเขาก็คือเขามีตัวเสียบ ต่อกับขาตั้งกล้องได้ด้วยนะครับ บางทีผมอาจจะต้องเอาเคสออกเพื่อระบายความร้อนเนี่ยครับ เราต้องเอาอันเนี้ยเสียบกับขาตั้งกล้องไลฟ์ได้เลย นะครับ เดี๋ยวเราลองมา ดูกันนะครับว่าถ้าเราใช้แล้วมันจะเป็นแบบไหนนะครับ เดี๋ยวผมไปเอาตัว power bank กับโทรศัพท์มาลองดู เดี๋ยวผมลองต่อตัว power bank ให้ดูนะครับ ว่ามันจะทำความเย็นได้จริงไหมนะครับ นี่มาดูรอบๆกันก่อนอันนี้ของเขาเป็นพัดลม อยู่ด้านหน้าแบบนี้เลยนะครับ แล้วก็จะมีปุ่ม นะครับนี่น่าจะเป็นปุ่มนะครับ แล้วก็ตรงนี้จะเป็นแผ่นทองแดงอยู่นะครับ แผ่นทองแดง แผ่นเหล็กนะครับ ที่ระบายความร้อน ในลักษณะแบบนี้แล้วก็มีตัวเสียบตัว Type C อยู่ นะครับ เดี๋ยวผมจะลองเปิดดู นะครับ นี่เขาก็จะมี Type C ของเขามาให้นะครับ เป็นสายชาร์จของเขาเลย ขออนุญาตแกะสายชาร์จออก นี่นะครับ แล้วก็วิธีการนะครับที่เราจะใช้งานก็คือนี่โทรศัพท์เราอยู่แบบนี้นะครับ ตรงนี้ของเขาเนี่ยเราสามารถ ดึงแบบนี้ได้เลยนะครับนี่ดึงออกแบบนี้ปุ๊บเห็นไหมครับหนีบโทรศัพท์ได้แล้ว จะอยู่ในลักษณะแบบนี้นะครับ นี่อยู่ในลักษณะแบบนี้เลย นะครับ แล้วก็ด้านล่างเขาก็จะมีที่สำหรับชาร์จนะครับ ชาร์จอยู่ผมชาร์จนะครับ นี่เสียบสายชาร์จเข้าไป แบบนี้ปุ๊บ เป็น Type C นะครับ แล้วเดี๋ยวผมจะต่อ power bank ดูนะครับ ปึ๊บ อันนี้ผมเสียบ power bank จ่ายไฟไปแล้วนะครับ แล้วลองกดตรงนี้น่าจะเป็นปุ่มเปิดเขาปุ๊บ โอ้ยพัดลมเย็นนะครับนี่ อ๋อมันกดได้สามรูปแบบนะครับ1 2 3ทำความเร็วได้ทำความนั้นได้3ระดับ นะครับแต่เหมือนที่ผมบอกว่าอาจจะต้องถอดเคสนะครับ แต่เย็นนะครับเย็นและเงียบ นี่มีความรู้สึกเย็นนะครับลมที่ออกมาเนี่ยเย็น เย็นและเงียบด้วยนะครับ แต่ข้อเสียคือไฟเขาไม่สามารถปิดได้เนาะมันก็จะเด่นไปนิดนึง นะครับโอ้ยโทรศัพท์เย็นนะครับเนี่ยแป๊บเดียว ทำให้โทรศัพท์ไม่ร้อนนะครับนี่ ในลักษณะแบบนี้นะสำหรับใครที่ จะเอาไปไลฟ์สดนะครับ ไลฟ์สดนานๆนะครับลองดูไลฟ์สดกับโทรศัพท์นานๆหรือเหมือนผมเนี่ยผมจะเอาไว้เล่นเกมไว้ไลฟ์สดนานๆนะครับผมก็อาจจะต้องใช้ตัวนี้นะครับเพราะว่าเวลา งานต่างๆเนี่ยมันก็ใช้กินระยะเวลาประมาณ 2-3 ชั่วโมงนะครับแล้วก็อยู่ในที่แจ้ง ก็อยากจะถ่ายทอดสดก็เลยต้องซื้อพัดลมตัวนี้มาช่วย เย็นแล้วนะครับเนี่ย ตอนนี้เครื่องเย็นแล้วนะครับ เฮ้ยเครื่องเย็นเลยนะเนี่ยเร็วเร็วเร็ว เครื่องเย็นเครื่องเย็น เย็นเลยนะครับ โอเคนะครับใครยังไงก็ลองดูนะครับลองหากันมาดูเดี๋ยวผมลองแกะดูว่ามันเย็น นี่นะครับ เย็นแล้ว เย็นแล้วนะครับเนี่ยแผ่นตรงนี้เย็นเลย นะครับนี่เห็นไหมถ้าสังเกตนะครับมันจะขึ้นเป็นไอแล้วเนี่ย ผมเอามือลูบเนี่ยมันขึ้นเป็นเย็นเจี๊ยบเลยนะครับ เย็นเย็นเย็นเลยนะครับก็เหมาะสำหรับคนที่ถ่ายทอดสดหรือว่า คนที่ไลฟ์นานๆนะผมขอปิดก่อนเย็นแล้วนะครับนี่ตรงนี้เย็นเย็นเห็นไหมมันถ้าใครสังเกตเนี่ยเขาจะขึ้นเป็นไอเลย นะครับลองดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เท่านี้แล้วกันนะครับเครื่องระบายความร้อนนะครับเป็นพัดลมระบายความร้อนที่เขาสามารถที่จะ เสียบต่อขาตั้งกล้องได้ด้วยนะครับตรงนี้ที่ผมสั่งมาเพราะเราบางทีเราไลฟ์เนี่ยเราก็อยากจะไลฟ์เสียบเป็นขาตั้งกล้องนะครับเสียบขาตั้งกล้องไลฟ์ได้เลยนะครับแล้วก็ระบายความร้อนได้ดีด้วยแล้วก็เสียงเงียบนะครับ ก็ลองดูนะครับก็สำหรับคลิปนี้นะครับขอจบไว้เพียงเท่านี้ครับขอบคุณครับ